ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้มาดูนะครับว่าเรื่องของโรคนะครับของอาการนะครับว่า มันช่อมันแห้งอย่างนี้นะครับมาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็วิธีป้องกันแก้ไขนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสองสาเหตุนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ ก็ลักษณะแรกนะครับก็เนี่ยครับ ตัวมีตัวเจาะนะครับทำให้เปลือกมันแตกนะครับ เป็นหนอนนะครับตระกูลหนอนนะครับ เจาะยอดนะครับทำให้ยอดมันแห้งนะครับ แต่ว่าลักษณะอาการอย่างนี้นะครับ ยอดแห้งสามารถ ฉีดขึ้นได้นะครับ เป็นดอกได้นะครับ แต่ลักษณะการนี้ครับ มาดูสังเกตนะครับ ก็ถ้าเป็นหลายๆอย่างหลาย ๆ ชุดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือฉีดสารนะครับ ฉีดสารแรงไปหน่อยนะครับ อาจจะเพราะอาการจี้นะครับ ไปจี้นะครับ ฉีดแบบไม่ค่อยผ่านนะครับ ฉีดแบบ ฉีดซ้ำนะครับ ย้ำๆอาจจะเพราะว่า มันเป็นความเชื่อว่า ลำไยทรงพุ่มหนานะครับ ต้องฉีดลงเยอะนะครับ ต้องฉีดใส่เยอะนะครับ ก็ทำให้ลักษณะการนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นะครับ ก็ทำให้ใบนะครับ ทั้งโซนนี้นะครับ หายนะครับ ก็อาจจะด้วยการพ่นสารที่ เข้มข้นนะครับทำให้ ยอดแห้งนะครับ ก็สังเกตนะครับ ช่อตรงนี้ โซนนี้จะแห้งหมดเลยนะครับ ฉีดหนักไปหน่อยนะครับ ผม จี้นะครับ ก็หลายๆท่านถามมาว่า เป็นยังไงนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่าเนี่ยครับ ฉีดสารนะครับ แรงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าอาการของโรคนะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ เรื่องของแมลงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แมลงเจาะอยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เพราะว่าส่วนนี้อาจจะไม่ได้ฉีดนะครับ ยา พวกฆ่าหนอนนะครับ ยาแมลงนะครับ ก่อนที่จะพ่นสารนะครับ แล้วก็พอฉีดไปแล้วนะครับ มัน พอไม่ฉีดนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการประมาณนี้ครับ ก็แนะนำนะครับฉีดกันนะครับ พวกตระกูลหนอนเจาะนะครับ แล้วก็ อย่าใช้สารนะครับ ฉีดจี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการนี้นะครับ ช่อแห้งนะครับ ช่อแห้งแล้วก็มีผลทำให้การขึ้นนะครับของยอดนะครับช้านะครับ แล้วดอกต้นนี้จะโซนนี้จะชะงักไปเลยนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับมีอาการกินของแมลงแล้วก็พอฉีดสารแรงนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับช่อหักหมดเลยนะครับ ช่อแห้งหมดเลยนะครับ นะครับ ช่อแห้งนะครับ ช่อแห้งนะครับ การแก้ไขนะครับ การแก้ไขนะครับ ลักษณะช่อแห้งนะครับ ถามว่ายากไหมไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าเป็นลักษณะการช่อแห้งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรคแมลงครับ ตรงนี้เรารักษาไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ยังพอใช้ได้นะครับ ก็ยังออกมานิดหน่อยนะครับ ผม นี่ครับผมให้ดูนะครับ หักหมดเลยนะครับ ผม นี่ครับ เพราะว่าใส่สารเยอะไปนะครับ ใส่สารเยอะไปโรคแมลง รบกวนนะครับ ต้นนี้นะครับ นะครับให้ดูชัดๆนะครับ อาจจะเพราะว่า อาจจะเป็น โซนที่ใกล้ๆที่จะหมดแล้วนะครับ ลูกค้า คนพ่นก็เลยพ่นเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการเช่นนี้นะครับ มาให้ดูนะครับผมให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ช่อตรงนี้จะแห้งนะครับ แล้วก็หักไปนะครับ แล้วก็พอที่บอกว่าช้านะครับ เพราะว่า ช่อดอกจะออกจากตรงนี้นะครับ ออกข้างๆนะครับทำให้การพัฒนาตัวจะช้ากว่านะครับ ช้ากว่าที่ออกจากยอดตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ แต่ถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับออกได้นะครับ แต่ว่าจะช้านิดนึงนะครับ ก็ถ้าอาการอย่างนี้นะครับ ก็ตอนเปิดนะครับ ใช้สาหร่ายนะครับสาหร่ายนะครับ300ซีซีนะครับ แล้วก็ ถ้าฝนไม่ตกเยอะ นะครับ ก็อาจใช้63232 ไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ63232นะครับ1กิโลนะครับ จะได้กดไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่อจะได้ออกดีนะครับ แล้วก็ให้พลังงานนะครับ เรื่องของน้ำตาลทางด่วนนะครับ ก็ผสมไปด้วยนะครับ น้ำตาลทางด่วนนะครับ อาจจะใส่แคลเซียมโบรอนไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับยาฆ่าแมลงนะครับ ใส่ไปด้วยเลยนะครับ ก็ลักษณะของโซนนี้นะครับ ต้นโซนนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ใส่สารที่เยอะนะครับ ใส่สารเยอะแล้วก็พ่นแรงไปหน่อยนะครับทำให้ช่อมันแห้งเยอะนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ก็ ดูด้วยนะครับ ก็ฉีดสารนะครับ ฉีดให้พอผ่านๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมก็สวัสดีครับ